ขมาพร้อมอั่งเปาเลย ขออั่งเปาไม่เอาตัวเลขเราอั่งเปา คนจีนเนี่ยทำงานเหนื่อยเหนื่อยอยากได้อั่งเปาสักใบนึง
คอยดูคอยดู
ไอ้อย่ามองอย่ามอง
รอกันทั้งคู่
มันมีโชค อั่งเปา
ฮะ เจ็ดสาม
ได้อั่งเปาแล้วไปแล้ว
เนี่ย
ไปแล้ว
ไปแล้วได้อั่งเปา
ศูนย์
ศูนย์ แล้ว
ศูนย์แปด
ทำไมไม่เหมือนกันอะ
ถูก
ถูก
กิน
แล้ว งวดงวดที่แล้ว
ห้า ห้า
ไม่มีอะไร
ไม่
มั้ง
แม่มาแม่แม่
บ้าบ้า
แม่ปีชงอ่ะแม่มา
ก็สบาย
เจ็ดสามแล้วจะเอาอะไรอีกอะ
เปล่าก็เรียกให้มากับมัน
มี
ไม่ใช่ โอ้โห
นี่อันนี้แม่ค่ะ
ชอบ
ก็ถือว่าได้ ยังฟุกอยู่
อันนี้ก็ทำงานลำบากลำบากค่ะ
ไม่มี
เราไม่ขอลูกเราขออั่งเปา
สวย
สวย
อะไรไหมไม่มีจบ ท่านจะได้ไปเล่นต่อ
ถ้ากับคนจีนมา
อยากได้ลูกค่ะ
ลอตเตอรี่ไว้
อยากได้ลูก
หัว
หัว
ล้านจัง
ล้านจังอ๋อ
แล้วบอกถ้าเป็น
อยากได้ลูก
อยากได้ลูก
ไม่ได้ขอ
หรือ
ครับ
จุจุ
จุจุ
นี่มาแล้ว
นี่ค่ะ
มาเลยมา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 
นะ เดี๋ยว
เราอยากได้ลูกอ่ะ
อยากได้ลูกเออ ขอกันเลย
อยากได้ลูก
อย่า
อย่า ทำ
ทำ คิ้ว
คิ้ว แบบเออ นะ
นะ
กลัว กลัว
กลัวตรงไหนคะ
เธอไม่ไม่ดูสิ
โอ้ สองทาง
งานอยู่
จะ
จะเอา
เอา หญิงชาย
หญิงชาย อยากได้หญิงก่อนนะครับ
ถูก เอาคู่แฝดไปเลยหญิงชาย
โอ้
สองคนครั้งเดียวเลยค่ะ
ทีเดียวไปเลย
ดี
ดี
ผู้หญิงดี โอ๊ตจะได้สองคน กบ
โอ้ ดี ดีนะ
เหนื่อย
นี่มานี่
ได้ยัง
มาฝั่งนี้เลยมาฝั่งนี้เลยมาฝั่งนี้เลย
ใครเนี่ยใครนี่
ใครนี่ลูกศิษย์ที่นี่ก็บอก
เป็นใคร หน้า
หน้าขาวจัง
ขาว
ตลก
ตลก ตรงไหน
ตรง ไหน
หน้าขาว แล้ว
แดงแล้ว
ตลก
เอาเอามา
หรือ
อย่าสิเด้อ อย่าสิเด้อ
อย่าจะซิดมานี่
อย่าสิทางไอเด้อ
มานี่มานี่
มานี่มานั่งนี่
นี่มานี่
ไป
ยิ้มมาเก็บ
เอา
ขาสั้นแม่ปวดหลัง
ฟันเลย
อย่าสิ
ดูดูดู
บอกให้ท่านดูเหมือนรีบปวดหลังนะ
เอง นะเองนอน นอนนี่
บอกท่าน
ข้า
นั่ง
นั่ง
เรียน
นั่ง
แล้วนอนโอ้ย
เห็น
เห็น
ตลอด
ตลอด เลยแล้ว
นอนสบายนอนท่าไหน
ตอนทำไม่สวยนะ
ดู
ดุ
ดู ดู
ดุ
ดู
ดุกดิกนอนดิ้น
ดูดิก โอ้นอนดิ้น
ทั้ง
ทั้งคืน
คืน
โอ้นอนดิ้น
หิ้ว หิ้วหิ้ง
หิ้งข้า
สั่น
สั้น
ไม่
ไม่
ได้
ได้นอน
นอน
กัน เลย ฮ่า
เธอ
เอาเอา
ให้ย้ายลงมานอนข้างล่าง
ข้า
แต่ง
แต่งตัว สี
สี
ขาว รอ ล้อเลียน ข้า
ค่า
อีก
อีก
นะ
ยิ้ม
ยิ้ม
สี
สิบแล้ว
พี่เนยเจ็บเหรอ
เอาสิบแล้วไป
ไป
เอาไปไหน
พักก่อน
ไม่ถามอาจารย์ก่อน
อ่ะปวดหลัง
เออ
ปวดหลังปวดหลังปวดหลัง
ไปถามเร็ว
ปวดใครปวดหลังปวดหลัง
ปวดหลังปวดเอว
ปวดหลัง
ปวดหลังค่ะ
หันหลัง
ไม่ต้องไม่ต้อง
หันหลัง
หันหลังหันหลังปวดหลัง
หันหน้า เออ
แต่ข้างหน้า
หลัง
เป็นไร
ปวดหลัง
เอา
หัว
มาแล้ว
มาแล้ว
อย่าหัวเราะ
ถ้ารักษาให้
ร้อนนะ
คนทำงานมือหนักนี่
แต่ไง ทำไมไม่ให้ท่านดู
เขาไม่ได้บอกเขาเป็นอะไร
สอบแล้วปะเรียบร้อย
ร้อนร้อนร้อนไหม
ไม่ หายก็ ตาย
ปวด ได้ได้ได้ถามแล้วท่านจะไม่ออกมาเลย
ไงแตนปวดขาไง
ไม่ได้อีกครับผมเขาจะถามคนที่อายุเยอะๆหน่อยเขาจะถาม
นอน ผิดท่า
นอนผิดท่า
นี่
สงสัยปิดไลฟ์
นอนดุกดิกอะไร
ข้าวสารเหนียวค่ะ
ข้าวสารข้าวเหนียวครับข้าวสารเหนียว
ข้าวสารค่ะ
ผี
ข้าวสาร
วัว ข้าวสารเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
คือไม่ต้องมาเราเดี๋ยวหาที่แถวนี้แหละเขามันเอามานะนะ แล้วมีอะไรจะถามให้ก็ถาม
ฝ่าย
น้อย
ตัด
ว่า
อาจารย์ชอบหนีงานคนนี้น่ะ
หนี
ไป
ไหน
ไหน
อาทิตย์นี้เลี้ยงน้องค่ะ แล้วก็ทำการบ้าน
การบ้าน ทำไม ทำที่หอเออ
ทำการหอแล้วบ้านอยู่ไกลค่ะ อ๋อการหอ
ทำการหอไม่ใช่การบ้าน
ถ้า
ถ้ามา
มา
ที่
ที่นี่
นี่การ
ศา
ศาลเจ้า
งั้นก็เอากลับไปทำที่บ้าน
ดีครับ
ไปกินยาแก้แพ้ เออนี่หายาแก้แพ้สวรรค์ ยาแก้แพ้กินได้
บอกอาจารย์ลูก
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับแล้วค่ะ บอกว่าสวัสดีครับ
สวัสดี
ท่านแบกอีบอกสวัสดีครับแล้ว
ทำกู้ภัย
ท หรือ
ค่ะ
ใช่
ว่าไงนะ
ลูกสาวปวดหัว
ดำว่าไงนะดำ
แก้ว
อยู่ตาลเป็นอะไรนะ
โอ้ เสาร์อาทิตย์นี้ตอนเช้าคนมากาล้อคนมาทำบุญเยอะ แต่ไม่มาช่วยเลยค่ะ ให้ทำอยู่สองสามคนเนี่ยพระอาจารย์
หนึ่งก็ตายเป็นลม
นะผมทำงานได้มาได้มาช่วยครับ ช่วย เนาะ
รู้ไหมท่าน เจ๊ของเนี่ย
เดี๋ยว
เศร้า เศร้าไหม
เข้าไหม
เศร้าไหม เนี่ยรู้สึกเสียใจค่ะ
พรุ่งนี้
หลั
ล่ะ
นอนนี่ค่ะคืนนี้
พรุ่งนี้
มีเรียนไหมพรุ่งนี้เช้ามีเรียนค่ะบ่ายก็มีเรียน พรุ่งนี้เช้าเรียนสิบโมง
ต่อไป
แล้วก็มีตอนบ่ายบ่ายสอง
อ่ะ
กลับมา กลับมาห้าโมงค่ะ
มันต้อง
ก็นอนนี่ค่ะ
ก็
ต่อไปละ
ก็
ก็อยู่นี่
อาจจะมา
แก้วละสองร้อย
งง
งง
สิ
แล้วเลยปวดหัว ขอให้ไปกินยาแก้แพ้
ไป ท่านปีครับผมว่าจะขอหูให้แฟนครับแฟนปีชงครับปีอะไรไม่รู้ปีวอก
อร่อยมากก็เลย
ขอหู
ปวดหัว
มา
แก้ว พวกกาแฟ
เออ
บดจะ
ใช่ อร่อยมาก
เครียดหนักนี่แหละ
ทำอะไรเนี่ยจะเขียนอะไร
หูครับหูแก
หูหูให้ใครอ่ะ
ให้มีครับ
เอ้าเป็นไร
พี่ชม
ปีชง
ยาแก้แพ้ไป
ตอนข้า เขียน
เขียน
เอง
กั้น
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 หายใจโอ้บอกพี่กั้นหายใจนะ
กั้นหายใจ
ตอนตอนเขียนยันให้กั้นหายใจ
หายใจแล้ว
กั้นกั้น
หนึ่งสองสามกั้นหายใจ โอ้โหกั้นหายใจแล้ว
การกดสาม
นะคะทับทับอินโปยเซียนใช่ไหมคะ
ครับทับทับทับอินของโปยเซียนใช่ไหมครับ
ของพระอาจารย์ใช่ไหมคะ
ก็ค่าสิทธิ์ ใครโอครับผมครับ อยู่บ้านเรา
สรุป
เอ๊ะอย่างนี้ท่านแต่อีกครับ น้องเนี่ย เอาเอาหูให้เขาพกก่อนดีไหม
ครับ
ดีไหม ดีไหมครับ ให้ให้พ่อเขาเอาหูไปให้เขาก่อนดีไหมครับ
ลูกโจมาไม่รู้
เอาไปให้เอาไปให้ลูกใช่ไหม
เอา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 ให้ลูกเขาก่อนได้ไหม
เอาอะไร
พระ
ลิงไปเลย
เอาพระลิงไปเลย
ครับเอาเหรียญของไตเซียครับ
ไต่ไต่เซียไปเอาเอาเอาหูหูหรืออะไร
เอา
เหรียญครับเหรียญท่านครับ
เอาเหรียญท่าน
ไม่ให้ไปอีกเจิมไหม
ครับ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง อ๋อเหรียญครับ
คนนี้ใคร
คนที่โกงโกงเงินไปจะได้คืนครับ
โกงเงินโกงเงินใครอ่ะ
นั่นเหมือนกัน
โกงเงินเราเหรอ
ครับ
โกงเงิน
คือเขามาเขาบอกว่าจะ
ปี
ปีนี้
นี้ ไม่มี
โชค
แบบ
แบบนี้ จุด
จุด
พึ่ง
บาร
บารมีของทั้งหมดครูบาอาจารย์ทั้งหมด
ก็จุด ด้านด้านนอก ของเล่น
ชอบ
ชอบอันนี้ก็
ชอบ
ชอบของเล่น อย่างนี้ต้องมีเขียนหูให้ให้น้อง ก่อนไหม
ไม่เอา
เอาเหรียญ
เอาเหรียญเลยเอาเหรียญให้เขาพกเลยนะครับ เหรียญใส่ใส่เสีย
ข้างใน
ดูหน่อยดูหน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
กวนอิม
ครับผม
ทำงานมาหลายวันแล้วมันเหนื่อย
มีอะไร
ต่อไปครับ
มีอะไรถามอะไรไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีใช่ไหม
มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วถึงเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะถามว่าเด็กคนเนี้ย จะเรียนสายไหนดีคะ